คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะพี่นัท
เอ้าผู้หญิงเหรอ
<laughs> เราเคยคุยกันแล้วรอบหนึ่งเนาะ
เหรอนะอ่ะใช่ <laughs> เคยคุยกันนานแล้วป่ะ
ก็เมื่อน่าจะเดือนที่แล้วหรือเปล่าพี่
อ๋อเดือนที่แล้วเองเหรอโอ้ขอโทษทีนะขอโทษทีนะครับ
ได้ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ครับมีหนึ่งเรื่องเป็นประสบการณ์ที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์เรื่องนี้ผ่านมาสักประมาณ13ปีและนานเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เกิดขึ้นที่ชลบุรีตั้งชื่อเรื่องว่าห้องหุ่น
ใช่ ค่ะ
โอ้เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ คือเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นนานแล้วแล้วก็คือแบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่ามันก็จะลืมไปแล้วนะก็พอดี
อืม
มันนึกได้ตอนที่ว่าพี่เอ๋เขาติดต่อมาว่าเออน้องพี่มีเรื่องเล่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ
ก็เลยมานึกถึงเรื่องนี้อะค่ะ
ฮะ
ก็ ผ่านมาแล้ว13 ปีค่ะพี่เรื่องนี้ก็คือ
อ๋อ
ช่วงนั้น พี่ชายอะค่ะเขาจะแต่งงานนะคะพี่เขาก็
<coughs>
พาเจ้าสาวเขาเนี่ย
อืม
ไปลองชุดอะค่ะ
ครับ
ก็คือเหมือนแบบว่าเขาไปลองชุดปกติเลยอะค่ะ
อ๋อฮะ
ร้านเนี่ยจะบอกก่อนนะคะเป็นร้านที่ปิดไปแล้วอะค่ะตอนนี้เนาะ
ครับ
ค่ะคือก่อนหน้านี้ค่ะร้านเนี่ยค่ะเขาก็เหมือนแบบว่ามีคนพูดมาหลายคนนะคะว่า ร้านเนี่ยเขามีอาถรรพ์นะเกี่ยวกับ ห้องหุ่นที่ว่าเขาไปลองกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มครับ
ใช่ค่ะแล้วก็คือเหมือนแบบว่านานๆจะมีแขกเข้าไปใช้บริการนะคะ
อ้อ
ค่ะก็เหมือนแบบว่าหุ่นที่เขาได้มาค่ะหุ่นที่เขาจะเอาไว้ใส่ชุดลองอะค่ะพี่
ครับ
หุ่นนั้นเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเขาอะได้มาจากไหนแต่มันเป็นหุ่นที่อาถรรพ์นะคะ
อืม อา
ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งที่แบบว่าเป็นชุดที่สวยมากชุดแบบเขาเรียกอะไรนะชุดที่แบบเด่นที่สุดในร้านนะคะ
ครับ อ้อ
เขาก็จะเอามาตั้งไว้หน้าร้านค่ะก็คือหุ่นตัวเนี้ยค่ะ
อ้อ อ้อ
ค่ะ ก็คือวันนั้นนะคะเขาก็นัดกันไปลองชุดแต่งงานนะคะ
ครับ
แล้วพี่สาวเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าพี่สะใภ้อะค่ะเขาก็เลยบอกว่าเออหุ่นเนี้ยขอยืมไปตั้งที่บ้านก่อนได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะเหมือนแบบ
อืม
เอาไปใส่หุ่นชุดนั้นนะคะ
อื
เขาก็บอกว่าเออได้สิ
ม
แต่ว่ามันมีค่าบริการเพิ่มนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกโอเคได้เลยเดี๋ยวค่าบริการตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดการ
อ้อ
ในตอนหลังเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะก็ วันแรกค่ะที่เอาหุ่นมาไว้ที่บ้านค่ะ คือหุ่นเนี่ยเขาจะตั้งไว้ในห้องของพี่ชายใช่ไหมคะ
อ้อ ครับ
ค่ะ แต่มีอยู่วันหนึ่งอะค่ะหลังจากที่ว่าเขาเอามาตั้งเนี่ยหลังจากนั้นประมาณสองคืนค่ะ
อ้อ
หุ่นเนี้ยออกมาตั้งอยู่ที่อีกที่หนึ่งของในบ้านนะคะพี่
อืม
ค่ะแล้วทีเนี้ยพี่ชายก็เลยถามว่าใครเขายกหุ่นออกมาไว้ข้างนอกอ่ะ
อ้อ
เอออะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลยบอกคนในบ้านก็คือมองหน้ากันงงๆก็ไม่มีใครเข้าไปยุ่งนะห้องพี่ชายอะไรเงี้ยค่ะ
อ้อ เดี๋ยวนะหมายความว่าหุ่นมันถูกย้ายออกมาเองอย่างงี้เหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ้อๆๆ
แล้วก็คือแบบ พี่ชายเขาก็แบบไม่ค่อยพอใจอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบว่าเออมายุ่งอะไรห้องเขาอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ้ออ้อ
แต่คือปกติเลยอะค่ะจะไม่มีใครเข้าไปในห้องของใครอะค่ะ
ครับ
เหมือนแบบว่าห้องใครห้องมันอะไรเงี้ยค่ะพี่
อืม
พอหลังจากนั้นผ่านไปวันนั้นผ่านไปก็ช่วงกลางคืนค่ะพี่ ก็เหมือนมีความรู้สึกว่านอนไม่หลับเนาะคืนนั้นก็ประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งอะค่ะว่า เหมือนมีเสียงคนเดินอยู่ในบ้านค่ะ
อ้อ
เราอะเข้าใจว่าเป็นพี่ชายแบบว่าเออไปเที่ยวกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
ไม่ได้สนใจอะไรตรงนั้นค่ะจนแบบเหมือนแบบเผลอแบบผล็อยหลับไปได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
อืม
มันได้ยินเสียงเหมือนเสียงดังแบบ ตุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แบบตกใจตื่นขึ้นมาค่ะพี่
ครับ
ค่ะ ก็ ฟังพยายามแบบว่าฟังเสียงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ อ้อ
ปรากฏว่าได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะประตูห้องค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกค่ะ
ครับ
ก็คิดว่าคงจะเป็นพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดินออกมาเปิดประตูห้องค่ะพี่
อ้อๆ อ้อ
แล้วก็เปิดประตูห้องออกมาเนี่ยครั้งแรกค่ะเปิดประตูออกมา มองซ้ายมองขวาก็ไม่มีคนนะคะ
ครับ
แล้วก็ สงสัยหูฝาดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืมๆ
ก็ปิดประตูห้องแล้วก็เดินกลับมาตรงที่นอนค่ะสักพักหนึ่ง
อืม
ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูแต่รอบนี้คือเคาะแบบว่ารัวๆค่ะ
เหรออ้อ
ปัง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 เลยอะค่ะ
อ้อ
เหมือนแบบว่าทุบประตูอะค่ะ
ครับ
เราก็รีบลุกขึ้นมาเปิดประตูห้อง
อ้อ
ปรากฏว่าเจอหุ่นเนี่ยค่ะยืนอยู่หน้าประตู
อุ๊ย
ใช่
หุ่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นหุ่นเลยแบบเราตกใจเนาะเราก็แบบ
อ้อ
อุ๊ยอะไรอะไรเงี้ยแบบก็นึกว่าพี่ชายมันแกล้งแล้วก็เลย
อ้อ
ตะโกนด่าอะไรเงี้ยค่ะก็คือ หลายอย่าง
อ้อ
ค่ะก็เลยแบบเดินไปเคาะประตูห้องพี่ชายอะค่ะแล้วก็เปิดประตูห้องเข้าไปปรากฏว่าพี่ชายน่ะไม่อยู่ห้องค่ะ
ครับ อ้อ
เราก็อ้าวพี่ชายไม่อยู่ ก็เลยไปที่ห้องน้องสาวค่ะ
ครับ
ก็ไปเคาะประตูห้องน้องสาวก็เลยน้องสาวก็บอก ตื่นมาด้วยความงัวเงียค่ะพี่ก็เลยบอก ถามว่าเนี่ยใครเอาหุ่นมาตั้งไว้หน้าห้องพี่อ่ะใครมาแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ อ้อ
มันก็บอกมันก็เพิ่งตื่นเนี่ยมาเคาะประตูห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ไปช่วยกันยกใครไม่รู้ ที่เลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นอะไรไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยช่วยกันยกหุ่นเนี่ยค่ะไปไว้ในห้องพี่ชายเหมือนเดิมค่ะ
อืม ครับ
ค่ะก็พอหลังจากนั้นก็พี่ชายก็กลับมาพอดีค่ะก็เลยบอกว่า ด้วยความที่เราหงุดหงิดนะเนาะแบบ ก็เลยถามว่า กลับมานานหรือยังอะไรเงี้ยค่ะมันก็บอกว่ามาสักพักหนึ่งแล้วก็เลยบอกว่าอ๋อรู้แล้วว่าใครแกล้งอะไรเงี้ยค่ะก็เลยบอก
อ้อ อ้อ
พี่ยกหุ่นมาไว้หน้าห้องใช่ไหมแล้วพี่ก็เคาะประตูแกล้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยพี่ก็เลยบอกว่า
อ้อ อ้อ
อะไรไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยเพิ่งจะเดินขึ้นมาบนบ้าน
อ้อ
เพราะว่าเขาอ่ะมานั่งเหมือนแบบว่าช่วงแบบว่าเขาพาเพื่อนเขามาแล้วก็มานั่ง อยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนสังสรรค์นะคะ
อืม อืม
เขาบอกว่าเขายังไม่ได้ขึ้นมาห้องเลย ก็เลยบอกเป็นไปไม่ได้หรอกก็เนี่ยเพิ่งจะยกหุ่นน่ะเข้าไปไว้ในห้องพี่
อ้าว
ก็ ใช่ก็เลยแบบ
อ้อ
ใครแกล้งเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบด้วยความที่เราก็แบบ โมโหเนาะแบบถ้าเกิดแกล้งเราก็บอกเราก็ได้อะไรเงี้ยทำไมต้องโกหกอะไรเงี้ยค่ะ
อ้อ
ก็เลยเดินลงมาข้างล่างมาดูแบบ พวกเพื่อนพี่เขาก็ยังอยู่เงี้ยค่ะก็เลยถามว่า ใครเป็นคนยกหุ่นขึ้นมาแกล้งอะไรเงี้ยค่ะ
อื มๆ
ใช่ทุกคนก็คือหน้าเหวอเลยอะค่ะแบบไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบเมากันด้วยอะค่ะ
ครับ
ก็เลยแบบวันนั้นเสร็จปุ๊บก็เลยไล่พวกเพื่อนพี่กลับไปอะค่ะ
อ้อ
เหตุการณ์วันนั้นก็คือผ่านไปเพราะหลังจากนั้นน่ะพี่ชายอะจะต้องแต่งงานคืออีก3
อืม
วันอะค่ะพี่ชายต้องแต่งอะค่ะ
ครับ
ก็คือแบบเหมือนเราคืนนึงเราฝันว่า หุ่นเนี่ยค่ะเป็นผู้หญิงที่สวยมากคือแบบ
อ้อ
ใส่ชุดแบบเจ้าสาวก็คือชุดที่อยู่บนหุ่นนะคะ
อืม
แต่เป็นผู้หญิงค่ะสวยมากค่ะ
ครับครับ
ค่ะ เขาก็บอกว่า เขาก็เหมือนแบบว่า เอาชุดกูคืนมาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็พูดอย่างเงี้ยค่ะ
มาพูดในฝันเลย
ใช่ในฝันเขาบอกเอาชุดกูคืนมาหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ้อ
กูไม่อนุญาตให้ใครใส่ชุดหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะพี่ถามนิดหนึ่ง
พอหลังจาก
หุ่นที่เอามาเนี่ยก็เอาชุดชุดนั้นมาด้วยถูกเปล่า
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าต้องเอาหุ่นมาตั้งชุด
แล้วในฝันเนี่ย โอเคในฝันเนี่ยในฝันที่มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนั้นมาเขาบอกให้เอาชุดเขามานั่นแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ใส่ชุดเขาอยู่ในฝันถูกเปล่า
ใช่ค่ะแต่เขา
เขาใส่ชุดอะไรยังไง
ใส่ชุดอื่นค่ะเป็นเหมือนแบบ ผ้าขาวๆแต่แบบ
อ๋อ
คือในความฝันคือเราแบบเราไม่ได้สังเกตเนี่ยแต่เหมือนแบบเป็นแค่เหมือนแบบ
อื มๆ
เป็นเสื้อซับขาวๆแล้วก็น่าจะเป็นกางเกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำไม่ได้เหมือนกันค่ะเพราะมันนานแล้วเนาะ
ครับ อ้อ อ้อๆ
ก็ด้วยความที่เราก็ตกใจสะดุ้งตื่นมาเนาะเราก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้คนที่บ้านฟังอะค่ะ
ครับครับ
เขาก็เลยบอกว่าโอ้ยไร้สาระไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะพอหลังจากนั้น คืนนั้นนะคะพี่ชายเนี่ยก็ยังคือแบบเขาก็ในความเชื่อของแต่ละที่คือ ไม่แน่ใจค่ะว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่าคือแบบประมาณว่าคนจะแต่งงานนะคะเขาห้ามออกข้างนอก
อาเหมือนกันอืม
ค่ะ แล้วที่บ้านเหมือนกันค่ะเขาก็คือพี่ชายก็ยังดื้อรั้นที่จะออกไป
ครับ
เหมือนแบบว่าไปฉลองสละโสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ชายเขาก็ไปกับพี่สะใภ้เนี่ยค่ะ
อื ม ครับ
ปรากฏว่า ช่วงนั้นประมาณสัก ตี 3ค่ะน่าจะประมาณตี
เออ
3ได้
เออ
มีสายโทรเข้ามาค่ะบอกว่า เป็นญาติกับคนคนนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอก
เออ
ชื่อพี่ชายกับ พี่ชายมาค่ะว่าใช่เป็นญาติไหมอะไรเงี้ย
ครับ เออ
ก็เลยบอกว่าอ๋อใช่ค่ะใช่ใช่มีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเขาบอก เขาประสบอุบัติเหตุอะค่ะรถชนเสาไฟฟ้าค่ะเสียชีวิตทั้งคู่ค่ะ
โอ๊ยเดี๋ยวนะทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ พี่ชายกับพี่สะใภ้ค่ะ
โอ้โฮ เออ
ใช่ เราก็แบบเราก็ตกใจเนาะแบบ ก็ งงไปพักหนึ่งอะค่ะแล้วก็ ถามไปปลายสายว่าเขาอุบัติเหตุที่ไหนอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เลยบอกว่าอ๋อตอนเนี้ยศพอะได้ย้ายมาที่โรงพยาบาลนี้แล้วนะอะไรเงี้ยค่ะใช่
เออๆ
เราก็ปลุกคนทั้งบ้านเลยไปที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลย
ครับ
ก็ไปถึงก็ปรากฏว่าเขาก็แจ้งอะค่ะว่าเสียชีวิตแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อื้อฮือ
ใช่
ครับ
แล้วก็ เราก็เดินเรื่องกันนู่นนี่นั่นเสร็จก็คือกลับมาที่บ้านตอนเช้าอะค่ะ
เออ
ด้วยความที่เราแบบเราเสียใจเนาะแล้วก็ ทำอะไรไม่ถูกอะค่ะวันนั้นก็ นึกขึ้นได้ว่าอ๋อถ้าเกิดพี่ชายกับพี่สะใภ้เนี่ยเขาเสียแล้วเราต้องเอาหุ่นไปคืนไหมเอาชุดไปคืนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ปรากฏว่า ยังไม่ทันจะเปิดประตูห้องพี่ชายเข้าไปเลยค่ะ ทางร้านโทรมาค่ะเขาบอกว่า ขอสายพี่ชายอะค่ะ
เออ
ก็เลยบอกว่าอ๋อพี่ชายอะเสียชีวิตแล้วเมื่อคืนเขาเลยบอกว่า แล้วใครเอาหุ่นมาวางไว้ที่หน้าร้านคะอะไรเงี้ยค่ะ
เฮ้ย
ใช่
ขนลุกจริงเหรอ
ก็เลยบอก อันนี้เรื่องจริงอะแล้วก็เราก็ตกใจเราก็บอก หุ่นอะไรคะอะไรเงี้ยเขาก็บอกหุ่นที่เช่าชุดไปอะค่ะอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ เราก็ไม่เชื่อเนาะเราก็เปิดประตูห้องพี่ชายเข้าไปเลยปรากฏว่าหุ่นนั้นไม่อยู่ในห้องแล้วค่ะ
อ้อ เดี๋ยวนะแล้วได้ถามคนในบ้านไหมว่ามีใครเอาหุ่นไปคืนเปล่า
ถามค่ะ
เออ
ถามทุกคนเลยค่ะทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไม่เคยเข้าไปห้องพี่ชายเลยค่ะตั้งแต่แบบว่าโดนพี่ชายมันอาละวาดวันนั้นนะคะ
อ้อแล้วหุ่นอยู่ๆไปตั้งอยู่หน้าร้านเฉยเลย
ใช่ นั่นน่ะสิแบบ
เฮ้ย
งงมากแล้วแบบโหแบบ
เออ
หุ่นไปอยู่ที่ร้านได้ยังไง
ครับ เออ
ใช่
แล้วหลังจากนั้นน่ะ
หลังจากนั้นก็คือจัดงานศพค่ะแล้วก็ ไปดูกล้องวงจรปิดที่ร้านค่ะ
เออเป็นยังไง
ที่ร้านเช่าชุดอะค่ะ
ครับ
ปรากฏว่า หุ่นเนี่ย จากที่ว่าหุ่นที่มันไม่มีขานะคะพี่มันสามารถที่จะเดินไปได้อะค่ะพี่คือมันเป็นเรื่องที่แบบเหลือเชื่อมากแล้วคือแบบทุกคนไม่เชื่อสายตาตัวเองอะ
เดี๋ยวนะคือมันเป็นหุ่นที่มันเป็นแค่ช่วงบนถูกไหม
เออ ใช่ใช่
แล้วเราไปดูกล้องวงจรปิดภาพที่เห็นก็คือ หุ่นมันเดินอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
มีแขนมีขาปกติเลยค่ะ
มันเห็นตั้งแต่ตอนไหนเห็นตั้งแต่มันเดินมาแล้วก็มาหยุดอยู่หน้าร้าน
ใช่
แล้วก็กลายเป็นหุ่นทั่วไปธรรมดาอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บ้า จริงเหรอ
นั่นแหละคือแบบไม่น่าเชื่อมันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อค่ะแต่มันเป็นไปแล้วอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
คือแล้วก็คือเจ้าของร้านนะคะเขาก็เอาหุ่นอันเนี้ยไปทำพิธีค่ะ แล้วก็เห็นบอกว่าเผาหุ่นไปแล้วด้วยค่ะแล้วก็พร้อมกับชุดค่ะ
ครับ
ค่ะเรื่องราวมันก็ประมาณเนี้ยค่ะ
โอเคเดี๋ยวนะแล้วหุ่นเนี้ยมีประวัติอะไรยังไงป้าได้ถามเจ้าของร้านไหม
เจ้าของร้านเขาไม่บอกค่ะ
ไม่บอกด้วย
ใช่
แล้ววันที่เราฝันเนี่ยเขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่า เจ้าของร้านบอกว่าขอไม่พูดดีกว่า
อ๋อ
ใช่แต่คิดว่ามันต้องมีค่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
โอเค ก็อาจจะเป็นไปได้
แน่ๆอาจจะ
อาจจะเป็นไปได้ทีนี้เนี่ย
อาจจะไม่เกี่ยวกับชุดกับอาจจะไม่เกี่ยวกับหุ่นค่ะแต่อาจจะเกี่ยวกับชุดค่ะ
อ้อ
ในความคิด
อ้อ อ้อ
ใช่
อ้อ ครับแล้วทีนี้ถ้าย้อนกลับไปนะพี่ขออนุญาตถามอย่างงี้ ไอ้วันที่เราฝันเนี่ยวันที่เราฝันนะว่าเหมือนกับหุ่นมาบอกให้เอาชุดกูคืนมาเนี่ยนะเราได้ไปบอกพี่ชายเราไหมหรือว่าไปบอกแค่คนคุณพ่อคุณแม่เราเฉย
ค่ะ ไม่ได้บอกพี่ชายค่ะแต่คือเราบอกคนในบ้านค่ะ
ๆอ๋อ
ทุกคนเขาก็บอกว่าอุ้ยไร้สาระไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ย
อ๋อ
คิดมากไปเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เราก็เลยไม่ได้บอกพี่ชายกับพี่สะใภ้เรา
ใช่ค่ะ
อะฮะแล้วก็คืนนั้นเขาก็ไปประสบอุบัติเหตุก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะ ฮะแต่ว่าเรื่องที่ฟังโอ้โฮ
ค่ะ
ขนลุกนะคือขนลุกนะว่าตั้งแต่ตอนที่มีคนมาเคาะห้องเราอะแล้วเปิดประตูมาเป็นหุ่นมันมาตั้งอยู่หน้าห้องเราอะ
คือแบบ ใช่ค่ะ
ซึ่งแบบเฮ้ย คืออันนี้ยังคิดสองจิตสองใจอยู่ว่าอาจจะมีคนแกล้งหรือเปล่าหรือบางทีอาจจะแกล้งแล้วไม่กล้าบอกว่าเขาเป็นคนแกล้งอันนี้เข้าใจได้ แต่ว่าพอมาบอกว่าตอนที่พี่เสียแล้วเนี่ยจะเอาชุดไปคืนเนี่ยนะในระหว่างที่กำลังจะเปิดห้องพี่ชายแล้วก็ทางร้านชุดโทรมาบอกว่าใครเอาหุ่นมาคืน
ค่ะ ใช่ค่ะ นั่นแหละมันคือแบบพอไปดูกล้องวงจรไปดูอะไรเงี้ยก็คือแบบแทบจะไม่เชื่อสายตากันเลยอะค่ะ
อ้อ อ้อ เดี๋ยวนะแล้วกล้องวงจรตอนนั้นอันนี้ย้อนกลับไปกี่ปี13ปีใช่ไหมตอนนั้นก็ยังมีโทรศัพท์อยู่ไม่รู้ว่าเราได้ถ่ายเก็บไว้ไหมหรือว่า
ใช่ค่ะใช่ ไม่ได้ถ่ายไว้ค่ะพี่
โอ้โฮเสียดายจังเลยอะ โอ้ๆๆนะครับนั่นเป็นเรื่องราวที่พีไปประสบพบเจอมาเนาะแล้วก็อยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าเชื่อว่าน่าหุ่นนั้นเนี่ยน่าจะมีเรื่องราวน่าจะมีประวัติอะไรก็แล้วแต่มันน่าจะมีแน่นอน เนาะ
ค่ะ
โอเค
คือพอหลังจากวันนั้นนะคะมันรู้อีกทีที่ว่าก่อนที่ร้านนี้เขาจะปิดโดยถาวรนะคะคือไฟไหม้ร้านค่ะ
ครับ โอ้โฮ
ใช่
ครับ
เจ้าของร้านก็คือเสียชีวิต ในร้านนะคะ
เออ ครับ
ใช่
นะครับเรื่องราวทั้งหมดประมาณนี้เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคอันนี้พีปกติเดี๋ยวนะตั้งชื่อว่าพีรถขนศพคืออะไรอะครับ
ก็ คือทำมูลนิธิด้วยค่ะแล้วก็เป็น FC ของพี่ตั้มรถขนไม้ค่ะก็เลย
อ๋อ อ๋อ
อันนั้นขนไม้อันนี้ก็เลยขนศพเอาอะค่ะพี่
อ๋อๆๆทำมูลนิธิอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่พนัสนิคมค่ะชลบุรี
ชื่อมูลนิธิอะไรเอ่ย
สว่างเหตุบ้านทุ่งเหียงค่ะ
อ๋ออาโอ้โฮนับถือใจคนที่เป็นอาสาสมัครมูลนิธิเนาะนะอยากจะบอกพีว่างี้ขออนุญาตคุยแบบพี่น้องเนาะพีเป็นคนเสียงน่าฟังมากเลยรู้เปล่า
ค่ะ <chuckles> มีแต่คนบอกอย่างนั้นค่ะพี่ <chuckles>
พี ใช่พีเป็นคนเสียงน่าฟังมากแล้วก็วิธีการเล่าเสียงดังฟังชัดฉะฉานมากเลยแต่พีติดอะไรอย่างเดียวรู้เปล่า
ค่ะ
มันจะเป็นคำพูดที่พีพูดบ่อยๆเลยอะ รู้เปล่าเราพูดอะไรบ่อยมาก
ยังไงคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าพีลดตรงนี้ไปนะพีเป็นคนที่เล่าเรื่องโคตรมันเลยจะบอกให้
อ๋อ
นะ
อ๋อโอเคได้ค่ะ
ลองดูลองดูอันไหนที่ ว่าเรามันเหมือนเป็นคำสร้อยพี่เข้าใจได้เลยครับเข้าใจได้เลยเมื่อก่อนเราก็ติดเหมือนกันแต่ว่าพอเราฟังเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอ๋อน้องเนี่ยติดพูดคำนี้แน่นอนเลยเพราะว่าเกือบทุกประโยคที่พีพูดอะนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าลดตรงนี้ได้นะพีจะ perfect มากเลยจะเล่าเป็นนักเล่าได้ที่ดีเลยครับไปเล่าที่ไหนก็ตามแต่จะมีคนติดตามน้องแน่นอนพี่เชื่ออย่างนั้น
อ๋อได้เลยค่ะเดี๋ยวจะลด
ลองดูเนาะลองดูเนาะ
มันเป็นเหมือนแบบประหม่าด้วยแล้วก็ตื่นเต้นไงพี่
มันติด เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรลองดูลองดูลองตั้ง
เพราะว่า ส่วนมากแล้วเวลาเล่าผีนะคะ
อืมอืม
จะถนัดในการพิมพ์มากกว่าค่ะ
อ๋อ
มากกว่าการเล่าใช่
เฮ้ยน้องเล่าได้น้องเล่าดีเลยครับเสียงน้องน่าฟังมากพี่ใช้คำนี้แล้วกันเสียงน้องน่าฟังเสียงน้องเสียงดังฟังชัดมากเหมาะกับการเล่าผีและเล่าดีด้วยนะแต่ว่าไอ้พอดีไอ้คำนั้น มันเยอะไงเพราะฉะนั้นถ้าน้องตัดตรงนั้นได้นะอย่างที่พี่บอกน้องจะเป็นนักเล่าที่แบบเฮ้ยมีคนตามแน่นอนเชื่อพี่
ค่ะเดี๋ยวน้อมรับไปปรับปรุงค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากนะพี่นะ
อ่าขอบคุณค่ะพี่นัท
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฟังผีแบบสดๆ ได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไป